สวัสดีครับผมต๊อบแท็บนะครับจากบริษัทต้องเจริญยนต์ จำกัดรถมือสองจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะวันนี้ผมพามาชมนะฮะกับรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับวันนี้เลยนะฮะเจ้าตัว Toyota Yaris 1.2 Mid นะครับรถโฉมปี 2020 นะฮะในราคาเพียง 469,000 บาทนะครับผมรถคันนี้สวยเดิมแน่นอนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะฮะมีจอมีกล้องมองหลังมาให้ Option มีให้ครบเลยนะครับผมตัวนี้ได้สีเดิมโรงงานด้วยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าเดิมจากโรงงานกระจังหน้าเดิมจากโรงงานนะครับของคันนี้รถสวยแน่นอนนะครับตกแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะครับคันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับเป็นแม็กขอบ 15 นะฮะแม็กขอบ 15สวยๆเลยนะครับผมตัวนี้กระจกมองข้างเป็นสีดำนะฮะแล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู Option ด้านในเลยดีกว่านะฮะนี่ภายในเป็นสีดำนะฮะเบาะเป็นเบาะผ้านะครับเดินด้วยด้ายสีน้ำเงินนะครับผมตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับแล้วก็มีฟังก์ชันนะฮะมีจอมีกล้องมองหลังนะครับแอร์ดิจิตอลนะฮะคันนี้พวงมาลัยก็เป็นแบบระบบ multifunction นะครับผมเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 55,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเบาะหลังแถวที่2นะฮะนี่ภายในสวยนะครับเบาะหลังยังคงสภาพดีนะฮะไม่มีรอยฉีกขาดเลยใช้งานน้อยมากๆนะครับผม ตัวนี้เบาะสามารถพับแยกได้นะครับ นี่ Toyota Yaris นะฮะไฟท้ายเดิมจากโรงงานแน่นอนมีชุดแต่งให้สเกิร์ตหลังมีท่อให้นะครับผมคันนี้ มาดูด้านในเลยนะครับความเดิมมีอะไรให้บ้างนะฮะนี่ไม่ว่าจะเป็นหัวน็อตเดิมจากโรงงานไม่มีรอยแกะขันเลยนะฮะทั้งซ้ายและขวานะครับผมตัวนี้นะฮะชุดยางอะไหล่ไม่มีแล้วนะครับรถใหม่ๆจะไม่มีจะเป็นชุดซ่อมยางอะไหล่แทนนะครับชุดซ่อมนะฮะชุดซ่อมล้อดีกว่าชุดซ่อมล้อแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงสภาพเครื่องยนต์สวยไหมเดิมไหมนะครับผม ตัวนี้จะได้เป็นเครื่องยนต์ 1,200 cc นะครับ เป็นตัว 92 แรงม้านะครับผมคันนี้นะฮะ นี่ได้เครื่องยนต์ตัวใหม่และเครื่องยนต์เจนที่ 2 นะครับนี่สภาพเครื่องยนต์ยังสวยอยู่เลยนะฮะหัวนงหัวน็อตรอยติ๊กรอยเม็ดอาร์คต่างๆ ยังอยู่ครบแน่นอนนะครับผมสติกเกอร์ต่างๆ มีให้แน่นอนนะฮะคานหน้าเดิมตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับคันนี้นะฮะ รถคันนี้สวยเลยนะครับ พร้อมใช้งานมากๆนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูจุดสำคัญเลยนะครับ แผ่นเพจนะฮะนี่ เพจเดิมโรงงานเพจตรงปีนะครับนี่ 2020 นะฮะสติกเกอร์ Toyota นะครับแผ่นเพจไม่มีแกะนะครับผม รถคันนี้สวยแน่นอนนะฮะการันตีเลยนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะฮะใครที่ซื้อไปนะฮะแล้วไปตรวจเจอนะครับผมยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนในวันที่คุณซื้อไปแน่นอนนะครับผม ใครที่มองหารถคันนี้อยู่นะฮะรีบติดต่อไปเจ้าของได้เลยนะครับ 0877914199 นะครับหรือว่าจะเป็นช่องทางแฟนเพจ Facebook รถมือ 2 ต้องเจริญยนต์นะฮะแล้วก็มีช่องทาง YouTube นะครับผมบริษัทต้องเจริญยนต์จำกัดนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดหัวใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับเจ้าตัว Toyota Yaris 1.2 Mid นะฮะรถปี 2020 นะครับในราคาเพียง 469,000 บาทนะฮะตอนนี้มีโปรโมชั่นนะฮะจองรถเพียง 599 บาทเท่านั้นเองนะครับ 599 บาทนะครับ ออกรถได้ทั่วประเทศแน่นอนมีบริการทำสัญญาให้ลูกค้าถึงที่บ้านนะครับ รถนะฮะพร้อมส่งให้ลูกค้าถึงที่บ้านเช่นกันนะครับด้วยรถสไลด์ออนของเราเองนะครับผม ใครสนใจติดต่อไปเจ้าของจองก่อนได้ก่อนได้รถใช้ก่อนนะครับ จองเพียง 590 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมเอาละฮะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ คลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นอะไรนะฮะก็คอยติดตามชมกันได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ